กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรมาบ้าง แล้วก็เหมือนจะมีรางวัลสุดพิเศษเนาะ รับจี้ทดลองเวอร์ชันเวอร์ชันทดลองอ๋อโอเคแล้วครับเนาะ อีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับเนาะ อันนี้ครับถ้าเรา login ตามเวลาที่กำหนดเนาะก็จะได้จี้เครื่องรางแบบเช่าสามวันตามรูปนะครับเนาะก็อย่าลืมไป login กันนะครับเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวพูดถึงอีเวนต์จริงๆกันเลยดีกว่าเนาะมาในรูปแบบของทูตสวรรค์กูยงเนาะกูยงมีกี่เวอร์ชันวะ ไว้กูยงจะเอ่อยมทูตกูยง มันจะมีไว้ยมทูตกูยงแล้วก็ ยมทูตกูยงแล้วก็ทูตสวรรค์กูยงโอ้มาหมดเลยแต่ว่า จริงๆนะมัน ถ้าเกิดใครดูหน้าเขาดีๆมันจะเหมือนกับเดวิลซินนั่นเองนะครับเนาะหน้ามันจะคล้ายๆเดวิลซินเนาะ เอาล่ะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะที่ความสามารถเนาะ ทูตสวรรค์กูยง เนี่ยมีความสามารถคือเมื่อตกแลนด์มาร์คเหาะเหินเดินอากาศ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็รีหลังจากนั้นก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ recharge นั่นเองนะครับเนาะ อ๋ออันนี้เป็นความสามารถพ่วงกันนะฮะต้องอ่านให้เข้าใจก่อนหลังจากนั้นโอกาส หกสิบ recharge คือเราต้องตกแลนด์มาร์คของเราก่อนแล้วให้เหาะเหินเดินอากาศ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกแล้วเราเหาะเหินไปยังพื้นที่ว่างหรือแลนด์มาร์คของเรา แล้วหลังจากนั้นพอเราเหาะเหินเสร็จปั๊บหล่นตุ๊บ ก็จะขึ้นก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกรับการ recharge คล้ายๆกับลูลูเบลอะที่ว่ามันต้องเหาะเหินก่อนแล้วก็ไปตกเมืองมันถึงจะชาร์จโล่ถ้าไปตกหลุมดำอะไรแบบนี้มันไม่ชาร์จให้คล้ายๆกันนะ ใช่ไหมอ่าเพราะว่าความสามารถมัน มันเขียนคล้ายๆกับ มันเขียนข้องเกี่ยวกันเลยนะก็ ตก land ตัวเองห้าสิบเลือกย้ายไปยังพื้นที่ของฉันพื้นที่ว่างสร้างแลนด์มาร์คในพื้นที่ที่เลือก และเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ดังกล่าว หลังจากนั้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ recharge เออโอเค น่าจะแบบที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ความสามารถที่สองเมื่อเริ่ม turn ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับสมุดอัญเชิญ เนาะโอเค แป๊บนะ <coughs> โอ้ยไม่ค่อยสบายเนาะอาจจะต้องขออภัยด้วยนะครับสมุดอัญเชิญเนี่ยก็ อืมยังไงวะ สามารถเลือกรับ skill หนึ่งในสามใบซึ่งจะคงอยู่จนสิ้นสุดเกมอ๋อคล้ายๆกับอันนั้นอะ คล้ายๆกับเลือก skill ของไอตัว เอ่อ Queen Isabel อะไรแบบนั้นเนาะก็คือ เริ่ม turn แรกปั๊บเราเลือกรับสมุดแล้วเราก็เลือกหนึ่งในความหนึ่งในสามความสามารถพอเลือกเสร็จปั๊บความสามารถนั้นก็จะอยู่ตลอดทั้งเกมใช่ไหม ใช่ใช่ใช่จะอยู่จนสิ้นสุดเกม แสดงว่ามันอัญเชิญในแค่ความสามารถเดียวหรือเปล่าใช่ไหม แต่มันเขียนว่าเริ่ม turn ร้อยเปอร์เซ็นต์อัญเชิญแสดงว่าเราสามารถเราต้องเดินให้ครบสาม turn เพื่อรับสามความสามารถอย่างนี้หรอ ใช่ไหมอืม อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ อ่ามาดูกันที่ความสามารถบัตรอัญเชิญกันเลยดีกว่าเนาะความสามารถแรกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันที คล้ายๆกับไอโดนโดนโดนอะไรโดเนลเทน่ะบัตรเออโดเนลเทอะไรแบบนั้นเนาะ แต่แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะน้อยนะ จำกัดสองครั้งแล้วก็ความสามารถที่สองเนาะก็จะเป็น เมื่อฝ่ายตรงข้ามของเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกเมืองของเราหรือทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทาง คูณกับจำนวนพื้นที่ที่ สมาชิกของเรามีอยู่สูงสุดห้า สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นถ้าเป็นอันสมุดอัญเชิญอันที่สองก็จะเป็น ป้ายสี สองครั้งเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้ายสี ความสามารถที่สามก็เป็น อ่า กักขังคุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งนะครับเนาะแล้วก็ความสามารถรองก็จะเป็น ข้างต้นที่กล่าวไปแล้วหมดเหมือนกันหมดทุกอันนะครับเนาะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็เมื่อก่อสร้าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือกย้ายไปในแถวนะครับเนาะ โอเคครับวิธีการตามหา มาในแพ็กสองร้อยใช่ไหมเดี๋ยวขอไปเช็คก่อน แพ็กสองร้อยไหมอุ้ยมาแบบสุ่มกุญแจนะครับเนาะมาเป็นสุ่มกุญแจเนาะทุกมาเป็น mega jackpot ด้วยเนาะทุกๆการสุ่ม mega jackpot สี่สิบครั้งก็คือ สองพัน เพชรคุณจะได้รับแพ็คคืนมาหนึ่งแพ็คนะครับเนาะ A ถึง A บวกเนาะ แล้วก็มีหนูเอื้อยกับมาเลหลังด้วยนะครับเนาะหนูเอื้อยความสามารถก็ไม่ต้องอ่านเนาะน่าจะรู้ๆกันอยู่ เนาะหกสิบตกตก land ตัวเองหกสิบ recharge แล้วหกสิบห้าเหาะเหินเดินอากาศแล้ว โอกาสหกสิบ recharge อีกทีโอกาสหกสิบ recharge เนาะ เมื่อก่อสร้างอันนี้ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วก็ Devil Sin นะครับเนาะ ก็เป็นบัตรเชิญอามอนเนาะ แล้วก็เป็นดักแล้วก็มีแทมเบอรีนไปในแถวแค่นั้นแหละง่ายๆเนาะยมทูตกูยงเนาะไม่ต้องมีนะครับเนาะตัวนี้คือขยะมากแล้วตอนนี้เนาะถือว่าเป็นตัวที่พบเห็นได้ทั่วไปในการ์ดแจกฟรีแล้วนะครับเนาะ วิธีการตามหาก็เก็บปีกหนึ่ง สอง สามอย่างละสองเพื่อมาแลกวัตถุดิบแบบเลือก S เนาะ โดยถ้าอยากได้ไว้ยมทูตกูยงต้องเก็บ S หนึ่งชิ้น เก็บ S เสื้อหนึ่งชิ้นถ้าเป็น Devil Sin เก็บ S เสื้อสามชิ้นถ้าเกิดอยากได้หนูเอ้ยก็เก็บพวงมาลัยสี่ชิ้นส่วน ยมทูตกูยงเอ้ยทูตสวรรค์กูยงให้เก็บเสื้อสี่ชิ้นเช่นกันเนาะ โดยอ่า ถ้าเราจะเอาหนูเอื้อยเอื้อยนะเราต้องเก็บ S ให้ได้สี่คือเราต้องเก็บลูกบาศก์ให้ครบสี่ชิ้นก่อนแล้วค่อยเลือกว่าจะเอาตัวไหนเนาะเผื่อเราทำไม่ถึงอ้าวหลุด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมมันหลุดนะ อายา โอเค โอเค เข้าใหม่ เข้าใหม่ละ คือ เว้นนี้เป็นเว้นแจ็คพอตเนาะ แต่ว่าตัวละครความสามารถผมว่ายังไม่เท่าไหร่เนาะ มัน เปอร์เซ็นต์มันน้อยไปหน่อยเออ มันโดน drop ไปหมดเลยเปอร์เซ็นต์เนาะ ผมว่าถ้าจะทำนะ อาจจะเป็น ทำเป็นหนูเอื้อยยังจะ work กว่าอีกนะ ผมว่าใครที่มีใครที่จะทำเว้นนะ ผมว่าเอาหนูเอื้อยดีกว่าเนาะ ไอ้ทูตสวรรค์กูยงไม่ต้องเอาหรอกเนาะ ความสามารถไก่กาเกิน เนาะ แล้วก็ เก็บ แล้วก็ทุกๆตัวเนี่ย เก็บ A บวก สองชิ้นนะครับเนาะ ผมว่างบ งบ อันนี้ก็ไม่ได้ไปดูทีนะ ก็เลยบอกไม่ได้ว่างบเท่าไหร่เนาะ แต่เว้นแบบนี้เนี่ย ที่ผมสุ่มมานะฮะ ถ้าจะเอาตัวท็อปเลย แล้วก็ดูจากทรงแล้วน่า น่าจะยากน่าดูด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเก็บกุญแจตรงนี้กันก่อนเนาะ เพื่อดูกันว่า เอ่อ เราจะได้อะไรมาบ้างเนาะ โอเค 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 เดี๋ยวลองไปกดเล่นๆหน่อยเนาะ อืม โอ้โห มันตามติดจัง โอ้ย ปีกสองออกนะ รู้สึกปีสามน่าจะล็อกนะ ผมว่า เขาน่าจะล็อกปีกสามเนาะ เดี๋ยวเราไปสุ่มตรงนี้สักห้าครั้งเนาะ ปึ้ง ปีกหนึ่งมาแล้วเนาะ เสื้อมาด้วยเนาะ โอ้โห มันยัดเข้ามาได้ยังไงไอ้แพ็คห้าเนี่ย แพ็คห้าสิบเลยนะ ยัดเข้ามาได้ไงอ่ะ โหโห สุดจริงพี่หลิง โอเคครับเนาะ ก็เท่าที่ดูมานะ ไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มีแพ็คห้าโผล่มาด้วยนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามาได้ไงเนาะ อ่า ล็อกเนาะ ล็อก ผมว่ามันล็อกนะครับเนาะ อ๋อ อันนี้เป็นร้านค้าลึกลับแบบ โอ้โห แพงมากเลยอ่ะ สองเก้าเก้าเนาะ มันมาให้ลุ้นอ่ะ เออ เนาะ ว่าจะได้ทูตสวรรค์ กูยง S ไปเลย หรือว่าได้ A บวก เอ้ย ได้ A สาม หนึ่งชิ้นนะครับ โห อย่างแพงเลย เข้ามาขายได้ยังไงวะเนี่ย แต่สำหรับใครที่ขาดก็อาจจะ ลองเสีย เสียไปสองเก้าเก้าได้ A บวกหนึ่งชิ้น A A สาม หนึ่งชิ้นนะ ขออภัย ไอ้ที่ว่าจะได้ S เลย S บวกเลยเนี่ย ยากเนาะ หนึ่งในร้อยล้าน ประมาณนั้นแหละ วันนี้ผมก็น่าจะตีงบไว้คร่าวๆ น่าจะ แปดพัน เนาะ แล้วก็ ถ้าเป็นผู้ ถ้าจริงๆนะ เว้นนี้ตัวละครมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเนาะ มันไม่ได้เป็นแบบ top top ที่ว่าต้องมีติดคลังเนาะ หนูเอื้อยอะไรแบบนี้มันก็ไม่จำเป็นก็ได้เนาะ บางคนยังไม่มีหมวกป้องกัน ยังไม่มีอุปกรณ์แบบที่มันจำกัดครั้งอ่ะ ปิดตัว recharge มาก็ง่อยอ่ะ แบบเหมือนผมเนี่ยมัน ดูจี้ที่ผมมีแต่มันไม่มีแบบจำกัดครั้งเลย ผมเอาไปเล่นก็กลายเป็นง่อยเลยเนาะ เออเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด จี้ของใครยังไม่พร้อมเนี่ยก็ให้ข้ามไปก่อนเลยเนาะ แต่สำหรับใครที่จี้พร้อมแล้วเนี่ย งบประมาณเพชรงบประมาณนี้ก็ แปดพัน ขึ้นเนาะ แล้วก็ถ้าจะเอาก็คือให้เอาหนูเอื้อยดีกว่าเนาะ มันดีกว่าทูตสวรรค์กูยงเยอะเลยเนาะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่จะทำเว้นนี้ก็ขออวยพรให้โชคดีสำหรับวันนี้อ่ะก็คงไม่มีอะไรแล้วนะ บ๊ายบาย และติดสวัสดีจ้า ยอมสีขั้นสุดยอด